โอเคนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นลำโพง Marshall Acton เนาะ Multi Room นะครับผมนะฮะก็ นานๆจะได้เห็นกันทีนะครับผมนะฮะผมก็เพิ่งเคยเจอผมก็เป็นช่างบ้านนอกไม่ได้เจอบ่อยนะครับผมนะฮะก็ ลูกค้าก็ส่งมาซ่อม นะครับก็หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็ พักหนึ่งนะฮะว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับผมนะฮะก็จริงๆตัวเนี้ย หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ นะฮะเขาไม่มี เรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน นี่ฮะเขาไม่มี volume เอ้ยไม่ใช่เขาไม่มีเขาไม่มีสวิตช์ เขาไม่มีสวิตช์อะไรเลยนะครับนะฮะฟังก์ชันเขานะฮะ แล้วก็ วิธีการหาก็คือเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้นะฮะให้เราปรับ เนี่ยนะฮะเลือกโหมด นี่นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะรอเขาหมุนก่อน นี่ฮะเราเลือกโหมด ใช้ปุ่มปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้นะครับ สมมติว่าเราเลือกบลูทูธนะฮะ นี่ฮะปุ่มมันจะเลื่อน นี่ฮะมันจะเลื่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้เราเลือกมาลงที่บลูทูธแล้วก็กดค้าง มันก็จะแบบเหมือนเป็นการค้นหาบลูทูธนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะ เราก็ค่อยค้นหาบลูทูธเอานะครับ ตัวนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ โอเคนะครับผมนะฮะสรุปของลูกค้าตัวนี้นะครับตัว Acton ตัว Multi Multi Room นะฮะใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ สรุปก็คือเป็นที่ตัวเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดหลักนะครับเนาะ หลังจากที่เปลี่ยน ไอ ซี นะครับไป สองสาม ตัวนะครับผมนะฮะรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะ เป็นตัวนี้เป็นเอ่อเป็น ไอ ซี Control นะครับเกี่ยวกับการจ่ายไฟทั้งหมดนะครับผมนะฮะทั้งระบบนะครับแล้วก็จะมี อาร์ แอล ซี นะครับอีกหลายตัวนะครับผมนะฮะมีปัญหานะครับสาเหตุผมไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่มันช็อตเสียเนี่ย อืมไม่แน่ใจแต่โดยหลักการแล้วคือตัว ตัว multi room ตัวเนี้ยคือเขาส่วนมากคือเขาไม่มีสวิตช์ปิดเปิดเนาะ ส่วนมากก็คือเราก็จะเสียบไฟแช่ไว้ตลอดอะไรอย่างนี้นะครับเนาะถ้าเสียบไฟแช่ไว้ตลอดเนี่ย power supply มันจะทำงานแล้วมันจะจ่ายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดตลอดเวลา ก็มีโอกาสที่มันจะเสียไวอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ คือผมก็เดาๆไปนะครับจริงๆแล้วก็คือ มันมันเป็นข้อสันนิษฐานนะก็คือว่ามันอาจจะเสียเพราะว่าเราเสียบแช่ไว้อะไรหรืออาจจะเสียเองก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่รู้เนาะแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือวิธี safe ก็คือ เอ่อ ถอดปลั๊กเนาะเพราะตัวนี้มันไม่มีสวิตช์เนาะผมหาสวิตช์ไม่เจอนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับเบื้องต้นหายช็อตแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นนะครับมาลุ้น test กันว่า เอ่อจะกลับมาใช้งานได้ สมบูรณ์ไหมนะครับผมนะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะติดแล้วแหละ แต่ต้องดูว่าเอ่อลองต่อสายลำโพงต่อนู่นนี่นั่น แล้วจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อาจจะเสียเอง ผมว่านะ อาจจะมันเสียเอง ดูภายในก็สวยใสนะครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีแบบ ไม่มีตำหนิเลย ใหม่ ใสใหม่นะครับ อาจจะหรืออีกอีกอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือเสียบแช่ไว้นะครับ จังหวะไฟกระชาก ไฟตก ไฟบ้าน ไฟอะไรเงี้ย ไฟสวิงอะไรเงี้ย ก็มีผลหมดนะครับ ก็เป็นมันมันเป็นการคาดเดาเนาะ ผมก็เดาๆไปต่างๆนานา แต่ที่รู้ก็คือเมนบอร์ด เมนบอร์ดหลักนะครับ เสียนะครับ power supply ไม่เสีย ตัวนี้ power supply นะครับ ตัวนี้บอร์ด power supply ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดหลัก แต่ว่าตัวนี้ผมจะยังไม่ใช้ power supply นะ ผมจะใช้เอ่อตัว power supply ภายนอกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ เอาเอาแล้วผมเล่นไม่เป็น <laughs> แต่จริงเอาตรงๆตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้นะครับ เอาแล้ว คือเปิดติดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ คือเปิดติดนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนโอเค คือเปิดติดแต่ว่ามันวิ่งหมุนหมุนทำไงผมทำไม่เป็น แล้วพอมันติดปุ๊บทำไงครับ อืม เอาตรงๆ ตัวนี้ไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ค่อยๆ มั่วๆ ดูก่อน อืมทำยังไงก็ได้ให้มัน search ได้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้มันวิ่งหมุนตุ๊ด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 แต่ปรับ volume ได้ อ่ะ อ่ะ กดตรงนี้ไว้ อ่ะ <laughs> โห ผมก็ไม่เคยเล่น เราไม่เคย นี่ไง นี่ไง โอ้โห ชื่อมาแบบ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันตั้งเองหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ นี่นะฮะ โคตรเท่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน นั่นไง มาแล้ว เย้ ไม่เคยใช้ก็ทำได้นะครับ โอเค นะครับผม สวยจริงตัวนี้นะครับ ผมชอบเลย เป็นรุ่นที่แบบสวย เอ่อ คืออะไร คือว่างุนงี้นั้นเลยนะครับ คือแบบชื่อมา ซึ่งไม่รู้เป็นภาษาเกาหลีหรือภาษาญี่ปุ่น โคตรเท่เลย เรียบร้อยนะครับผมนะครับ เบื้องต้นใช้งานได้ปกตินะครับ กระแสปกติ อะไรปกติหมด โอเค เดี๋ยวลองประกอบให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว test อีกรอบหนึ่ง โอเคครับผมนะฮะ ของลูกค้านะครับ ตัว Acton Multi Room นะครับเนาะ ตัวนี้นะฮะ มาการเปิดไม่ติดนะครับเนาะ เป็นที่เมนบอร์ดช็อตนะครับผมนะฮะ ไอ ซี เอ่อ เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เสียนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ซ่อมแล้วก็เอ่อตรวจเช็คซ่อมเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้ test ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวลอง ลองสักแป๊บสักแป๊บหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับอาจจะพรุ่งนี้อาจจะส่งงานได้แล้วนะครับผมตัวนี้ เป็น multi room นะครับ สวยอยู่ นะฮะ โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับ